ถ้าพี่น้องบอกว่าอยากเห็นประชาธิปไตยแบบใหม่ ประชาธิปไตยที่ก้าวชนกับ สวัสดีครับ ต้องหาเสียงอย่างเดียว แล้วเราก็ทราบดีครับว่าผมนี่มันเจียมเนื้อเจียมตัวครับ ว่าตอนนี้โดนตัดสิทธิ์เป็นสมาชิกพรรคการเมืองอะไรก็ไม่ก็เข้าใจดีวันนี้ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวมาเป็นผู้ช่วยสองเพื่อช่วยหาเสียง เป็นผู้ช่วยหาเสียงก็ต้องหาเสียง และเขาก็บอกว่าคนที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับพรรคก็รับประกันตรงนี้ครับว่าไม่มีการไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับพรรควันนี้มาเป็นกองเชียร์อย่างเดียว มาทำหน้าที่หาเสียงมาเป็นกองเชียร์ไม่ใช่เป็นโค้ชจะไปสั่งการอะไรเขาไม่ได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับใช่ครับพี่น้องที่รัก เดี๋ยวเจอกันที่มหาชัยครับ ตั้งแต่สามย่านบริหารเลย เดี๋ยวจะไปไม่รอด พี่น้องที่รักทุกท่านครับ เราลองดูกันก่อนแล้วกัน ว่าในหน้ากระดานตอนนี้เคยบริหารประเทศกันมาหมดแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น แล้วถ้าบริหารประเทศที่มันได้ดีจริง ที่มันสุดยอดจริงๆ แล้วทำไมสังคมไทยถึงยังเป็นอย่างนี้ส้มทั้ง 10 เขต 10 คนตั้งแต่เขต 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 10 เขตของพรรคก้าวไกลทุกเขตทุกคนครับ รับประกันว่าให้พวกเขาเป็นค้านเดิมทั้งหมด ทะลุทะลวงเกินครึ่งสภาผู้แทนไปแล้วเผลอๆจะแตะ300เผลอๆจะไป300กว่า ดังนั้นลงคะแนนรุ่นนี้งวดนี้ พี่น้องไม่ต้องกังวลใจเลยว่าเอ๊ะจะเอาประยุทธ์ออกไปได้ไหมเมื่อพลเอกประยุทธ์ออกไปแน่นอนเมื่อการเปลี่ยนรัฐบาลเกิดขึ้นแน่นอนหลังวันที่ 14 พฤษภาคม ดังนั้นการแข่งขันการเมืองรอมุ่งหน้าแก้ปัญหาที่ต้นตอถ้าเดินหน้าแล้วเจอตอเมื่อไหร่ไม่ต้องหลบไม่ต้องกลัวขุดตอขึ้นมาให้พี่น้องดูแล้วก็ตัดตอนั้นทิ้งครับ เลือกพรรคก้าวไกลครับประชาธิปไตยแบบนี้
กันไปแล้ว ผมอยากจะบอกว่า วันนี้พรรคก้าวไกลปี 66 พร้อมกว่าพรรคอนาคตใหม่ปี 62 เสียอีก และนั่นคือเหตุผลที่ผม ผมเล่าให้ฟัง คุณมดไม่ใช่ลูกหลานคนกรุงเทพเธอเป็นลูกสาวของอุตรดิตถ์เธอเป็นเหมือนคนต่างจังหวัดจำนวนมากในประเทศนี้ เธอคนนี้เดินไปหาแม่บ้านสภา 240 คนไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของเขา เวลาพักผ่อนไปพักในห้องน้ำไปพักในห้องเก็บของอย่างนั้นเหรอ เธอเป็นคนเรียกร้องคนนี้เป็นหนึ่งใน co-founder ของธุรกิจสตาร์ทอัพ Stock Radar เข้าใจ ทำให้พ่อแม่พี่น้อง
เหมือนไอ้น็อตอะ
จูงใจไปใช้จ่าย
น็อตทักเปลี่ยนอะ
ใน
ไอ้แก๊ปค่ารอบ40 อะไรนะ
ร้าน S ร้าน M ผู้ประกอบการขนาดเล็กขนาดกลาง